สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาโชว์เสาโชว์หินกาบข้างหน้านะครับ เห็นปะสี่เสานะครับ ติดหินกาบสีดำสี่เสา เดี๋ยวไปดูครับ เดี๋ยวจะดูครับหินกาบว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ค่าช่างเท่าไหร่เห็นไหมผมว่ามันมันทำให้บ้านดูโอเคขึ้นนะ สีดำถ้าสวยก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ หินกาบสี่เสาก็นี่หนึ่งสองสามแล้วก็ข้างในอีกอันหนึ่งสี่อ่าเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ อันเนี้ยค่าช่างนะครับสี่เสาเลยนะสองพันบาทครับ ค่าติดนะค่าช่างติดเนี่ยสี่เสาสองพันนะครับ ประมาณสี่ตารางเมตร ซื้อหินมาสี่ตารางเมตรนะครับ เหลือหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยเขาก็จะเข้ามุม เข้ามุมสี่สิบห้าองศา เดี๋ยวทาสีอีกทีนะ ทาสีก็เงากว่านี้อีกนะ เดี๋ยวทาสีอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยซื้อมาตารางเมตรละสามร้อยห้าสิบนะครับ หินกาบเนี่ย มันไม่ใช่หินจิ๊กซอว์นะ ถ้าหินจิ๊กซอว์แพงกว่านี้นะครับ มันจะแผ่นใหญ่กว่านี้นะครับ หินจิ๊กซอว์รู้สึกตารางเมตรละเจ็ดร้อยหกร้อยนะครับ ที่ขายกันนะนี่เห็นปะเสาดูแบบเออสวยขึ้นนะ เดี๋ยวทาสีเงาอีกก็จะน่าจะสวยกว่านี้อีกอะนี่ยังไม่ได้ทาสี เนี่ยซื้อมาสามร้อยห้าสิบซื้อมาสี่ตารางเมตรก็พันสี่นี่อันนี้ก็เป็นมุมบ้าน เป็นมุมบ้าน เป็นแบบนี้นะครับ เพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่เลยทำให้บ้านแบบ เออทำให้บ้านดูสวยขึ้นเยอะเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โชว์หินกาบ ค่าหินกาบมันพันสี่มั้งค่าติดอีกสองพันรวมเป็นสามพันสี่เองเนี่ย เออเราต้องซื้อสีสีเงามาทาอีก สีก็น่าจะสามร้อยกว่าบาทมั้งนะครับ โอเค